เอานะครับ ตอนนี้เราเขย่าโคอาล่ามาร์ชรสนมเสร็จแล้วนะฮะ เราจะมาดูกันว่ามันจะเป็นก้อนกลมๆหรือเปล่านะครับ มาแกะกันเลย มาดูนะฮะ
หมดไปกี่นาทีครับ
หมดไป 19 นาทีครับสำหรับการเขย่าครั้งนี้
แต่
อีเหี้ยอีเหี้ย
อะไรอ่ะ
ก้อนกลมๆด้วย นี่เราจะมาดูกันครับ โอ้โห
ฉีกมุมนี่เดี๋ยวแตก
ไหนไหนไหนดูดิ
ฉีกตรงรอยอันนั้นเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ฉีกแล้วเนี่ย ผักกัดแล้วกัน เอ๊ะได้แล้ว
เดี๋ยวเสียทรง
ไอ้ยา นี่ครับดูโอ้โหเป็นโคอาล่ามาร์ท
รสนม
รสนมนะครับ เราจะมาลองดูกันลงไปด้วย ก้อนกลมๆซะด้วย <laughs> นี่คือการเขย่าโคอาล่ามาครั้งแรกของพวกเรานะครับ มันก็สำเร็จลงได้ด้วยดี เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะครับ เอาไว้แค่นี้ก่อน